สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ ทรงสวยนะคะ รถยนต์ปี เก้าสิบเจ็ด mitsubishi ท้ายเบนซ์ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รถสุดประหยัดเลยค่ะ ด้วยแก๊ส LPG นะคะ เก็บงานมาเรียบร้อยค่ะ ล้างขัดสีมาให้สวยๆ วิ้งๆกันไปเลยนะคะ ส่งต่อในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูรอบคันกันก่อนนะคะทุกท่าน ปลายท่อแต่งนะคะ ชุดกันสาดเคฟล่า เอกสารครบค่ะ ภาษีพรบปี หกหก นะคะ เครื่องยนต์ สี่ จี สิบห้า ค่ะ ติดแก๊ส LPG ด้วยนะคะ นี่เป็นภายในเลยนะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เครื่องเส้นเสียงมีลำโพงด้านหลังชุดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ จอ Touch screen นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ใช้งานกันยาวๆค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ สมบูรณ์ทั้งคันเลยนะคะ ชุดเบาะคู่หน้าและเบาะหลังก็สวยๆค่ะ ตามรูปเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า คอพวงมาลัยแต่ง พวงมาลัยมิตซูนะคะ ก้านยกค่ะ ของแต่งตามรูปเลยนะคะ สวยงามพร้อมใช้ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน หกหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เบอร์โทรผู้ขายติดต่อไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ค่ะ แอดมินใส่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สายตรงติดต่อเจรจานัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ